เคยสงสัยเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมความรักของบางคู่เนี่ยมันดูเป็นความรักที่อบอุ่น แต่ทำไมของบางคู่เนี่ยมันดูเป็นความรักที่ดูฉาบฉวยซะเหลือเกิน มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเนาะความสัมพันธ์น่ะ
คุณกำลังฟัง Alljit Podcast และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เมื่อเปิดพอดแคสต์จะมีเราอยู่เป็นเพื่อนเสมอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยสงสัยเคยสังเกตกันไหมคะว่าทำไมความรักของบางคู่เนี่ยมันดูเป็นความรักที่อบอุ่น เป็นความรักที่ perfect แต่ทำไมของบางคู่เนี่ยมันดูเป็นความรักที่ดูฉาบฉวยซะเหลือเกิน เออในเรื่องนี้เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเนาะความสัมพันธ์น่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจนรู้เลยค่ะ ก็คือไอ้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีค่า มันเป็นสิ่งที่สวยงาม เราทุกคนก็จะรักษามันไว้ แต่เคยเป็นไหมคะ ยิ่งเราพยายามที่จะรักษามันไว้มากเท่าไหร่ บางครั้งมันกลายเป็นว่าเราทำมันพังด้วยมือของเราเอง เจนก็เลยยกบทความหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าความรักจริงๆ นิยามความรักเนี่ยมันควรจะมีหกสิ่งนี้ แล้วหกสิ่งนี้มันก็สามารถนำไปพัฒนาปรับปรุงแก้ไขความสัมพันธ์ที่เราอาจจะประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ เริ่มที่ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือความรักเนี่ยก็คือการไม่เร่งรีบ ไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์จนเกินไป คือเข้าใจนะคะ เวลาที่เราตกหลุมรักใครสักคนนึงเนี่ย เราก็วาดฝันเอาไว้แล้วว่า มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ เออ คิดไว้เลยว่าเราจะต้องได้คบเขาเร็วๆ จนบางครั้งอะค่ะ ลืมไปค่ะ ลืมดูลักษณะนิสัยใจคอ ลืมดูทัศนคติ ลืมดูข้อดี ข้อเสียของเขา แล้วปล่อยครั้งค่ะ ที่สุดท้ายแล้วอะเราไปกันไม่รอดเพราะว่าเราลืมพิจารณาข้อเสียของเขาว่าเรารับได้หรือรับไม่ได้ สุดท้ายแล้วอะไอ้การเร่งรัดในความสัมพันธ์นะคะ มันก็ไม่ได้เป็นข้อดีเสมอไป คุณผู้ฟังลองดูนะคะ ว่าตอนนี้คุณผู้ฟังอะรีบร้อนเกินไปหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเจนเชื่อนะคะว่าถ้าเราเริ่มต้นความรักที่ดีเนี่ย จริงๆในระยะยาวอ่ะมันก็จะต้องดีด้วยเหมือนกัน ข้อถัดมาค่ะ ข้อที่สอง ความรักคือการไม่หึงหวง อาใครหึงหวงยกมือขึ้นเลยค่ะ ขออนุญาตยกด้วย เราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่หึงหวง แต่อาจจะไม่ได้หนักมาก แต่มันก็มีบางกรณีนะคะ ที่มันร้ายแรงมากๆเลย เช่น อ่ะ เราเห็นแฟนเราอะมองคนอื่นหรือแบบกดไลค์คนอื่นอะไรเงี้ย เราก็หึงแล้ว คือเจนมองว่าไอ้การหึงหวงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติในชีวิตคู่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราควรจะเลือกที่จะแสดงออกให้มันอยู่ในระดับที่พอดีก็พอ อย่าไปทำให้คนรักของเราเนี่ยอึดอัด รู้สึกไม่มีความสุขจนเกินไป ให้เกียรติเขาด้วยนะคะ ข้อถัดมาค่ะ ความรักก็คือการให้โอกาสตัวเอง คุณผู้ฟังคะยอมรับกันก่อนนะคะว่าเราอะกับแฟนเราอะไม่เหมือนกันเลย มาจากคนละที่ อายุก็อาจจะต่างกัน สังคมก็อาจจะต่างกัน มันก็ไม่แปลกเลยที่เราจะมีมุมมอง มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน แต่ใช่ว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นต่างกันนั้นน่ะ มันจะไม่สามารถปรับจูนกันได้นะคะ คือเราต้องให้โอกาสตัวเองที่จะยอมรับฟังสิ่งต่างๆ มุมมองใหม่ๆ จากแฟนของเรา เพื่อที่จะสามารถพัฒนาไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยให้มันดีขึ้นไปได้ ข้อที่สี่ค่ะ ความรักคือการไม่คาดหวัง ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง เคยได้ยินกันไหมคะ แต่เอ๊ะ แล้วไอ้ความรักในชีวิตจริงๆอ่ะ มันไม่คาดหวังได้ด้วยเหรอคะ หลายคนก็อาจจะตอบว่าไม่ คือบ่อยครั้งเลยค่ะที่เราคบกับแฟนเราอ่ะ เราอยากจะให้เขาอ่ะเป็นแบบที่เราต้องการ อยากให้เขารักเราแบบที่เรารักเขา อยากให้เขาแคร์เราเหมือนที่เราแคร์เขา แต่ว่าคือการที่ไปบีบบังคับเขามากเกินไป อยากให้เขาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ สุดท้ายแล้วเขาอาจจะรู้สึกไม่มีความสุข ไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้เลยก็ได้ การเคารพความต่างของกันและกันจึงสำคัญมากนะคะ ดีกว่าไปเปลี่ยนให้เขาเป็นในแบบที่เขาไม่อยากเป็น แล้วคุณผู้ฟังอาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมก็ความคาดหวังมันก็เกิดขึ้นเอง จะทำยังไง คืองั้นลองเปลี่ยนความคาดหวังเนี่ยเป็นแค่ความหวังแทนไหมคะ มันก็ฟังดูคล้ายๆกันแต่ความจริงแล้วมันต่างกันนะคะ ไอ้ความคาดหวังเนี่ยมันคือความต้องการ ต้อง ต้องเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ได้เผื่อใจไว้เลย แต่ความหวังเนี่ยค่ะ มันก็แค่คิดว่า เออ เกิดขึ้นก็ได้นะ เกิดขึ้นก็จะดี แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร เหมือนเราซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะคุณผู้ฟัง คือตอนเราซื้อเนี่ยเราก็หวังนะคะว่า เอ้ย ถ้าถูกมันก็ดีนะ แต่ถ้าไม่ถูกอ่ะ เราก็ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้น ฟังดูอาจจะยากแต่อยากให้คุณผู้ฟังลองทำกันดูนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ความรักคือการให้ระยะห่าง ให้ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกัน ไอ้เรื่องความเป็นส่วนตัวในชีวิตคู่เนี่ยมันสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อึดอัดอะ เรามีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ข้อนี้มันสำคัญนะคะ คือบางทีอ่ะเรา อืม จำกัด เขามากจนเกินไป ไม่ให้เขาไปดูบอลทั้งๆที่ เอ เรื่องเนี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาชอบ เรื่องที่เขามีความสุขที่ได้ทำมันก็ได้ หรือเคสที่พบบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือการที่เราค่ะ ไปดูทุกอย่างเลย ไอ จี Facebook ไลน์ Instagram อ่ะ พูดไปแล้ว Instagram เนาะ การที่เราเข้าไปดู ไอ จี Facebook ไลน์ Twitter โอ้ เข้าไปดูทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ถ้าไม่ดูเนี่ยนอนไม่หลับ เอ้ย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ลองคิดกลับกันนะคะ ถ้าเราโดนเองบ้างอ่ะ มันจะรู้สึกยังไง แล้วก็คงอึดอัดไม่แพ้กันเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ฟัง ลองดูตัวเองซิว่า เอ้ย ตอนเนี้ย เราก้าวก่าย หรือว่าเราลืมให้ ความเป็นส่วนตัวกับเขามากเกินไปหรือเปล่า มาถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นก็คือความรักเนี่ยคือการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด และหันมาทำความเข้าใจกัน คือเจนคิดว่าข้อนี้นะดีมากๆ เพราะว่าคือปกติอะลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันยังไงมันก็ต้องทะเลาะกันอยู่แล้ว ยิ่งคู่รักเนี่ยนิดหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องเลยก็ได้ แต่ถ้าเรา คิดว่าเออปัญหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ดีนะ เพราะมันทำให้เราได้หันหน้ามาคุยกัน หันหน้ามาปรับทัศนคติ แล้วก็หา วิธีแก้ไขมันไปด้วยกันดีกว่าการอีกฝ่ายนึงเงียบ อีกฝ่ายนึงเงียบ สุดท้ายมันก็จะทับถมกันไป จนมันระเบิดตู้มขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้งหกข้อเนี่ย มันก็ล้วนสำคัญ ในความรักทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองนะคะว่า เอ๊ะ เรามีพฤติกรรมที่มัน เป็น ปัญหากับชีวิตคู่บ้างหรือเปล่า คือถ้ามัน มีแล้วเราแก้ไขทันเนี่ย มันก็จะดีมากๆเลย สุดท้ายแล้วความรักมันอาจจะเป็นแค่เรื่องของการ เข้าใจกัน หันหน้ามาพูดคุยกันก็ได้ค่ะ เจนก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ มีความรักดีๆ มีความสัมพันธ์ดีๆ มีคนดีๆอยู่ข้างๆกายนะคะ เราทุกคนเลือกได้หมดแหละค่ะว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือไม่ดี แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย
Alljit Podcast